โอยภาพความภาคภูมิใจของครอบครัวที่มีหลักฐานลึกซึ้งในประวัติศาสตร์ไทยมาเลยนะคะแต่มาดูกันว่าครอบครัวของนุสบาปุณกันได้บอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจแค่ไหนและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปการถวายตัวรับใช้ราชสำนักที่แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันในสังคมไทยไม่ใช่หรือ นุสบาปุณกันหรือชื่อสกุลเดิมวานิชอังกูรนักแสดงสาวรุ่นใหญ่คนนี้ได้เปิดเผยภาพของคุณปู่เล็กวานิชอังกูรเจ้าของห้างนูระดินดาลจาวัลห้างร้านดังย่านถนนบำรุงเมืองซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในย่านธุรกิจของกรุงเทพมาบ้างแล้วนะคะเธอภูมิใจมากที่ได้เป็นแม่ของลูกชายสองคนที่มีชีวิตมุ่งมั่นและสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ลูกชายคนโตปุณกันจบการศึกษาด้านแพทย์และบินไปทำงานวิจัยที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองในระดับโลกได้อย่างเต็มเปี่ยมส่วนลูกชายคนที่สองกันปุณกันก็เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำได้สำเร็จสรุปว่าชีวิตครอบครัวเธอสุขสบายและอบอุ่นสุดๆเลยค่ะ ล่าสุดนุสบาได้โพสต์ภาพของคุณปู่เล็กในชุดทหารซึ่งแสดงให้เห็นใบหน้าเจ้าเล่ห์และคมคายตามแบบชาวมุสลิมเชื้อสายแขกที่เข้มแข็งและจากข้อมูลในเพจภาพเก่าในอดีตก็ได้บันทึกประวัติโดยย่อเอาไว้ซึ่งบอกเล่าถึงปู่เล็กวานิชอังกูรในฐานะเจ้าของห้างนูระดินดาลจาวัลโดยนุสบาเองได้เสริมรายละเอียดด้วยว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตคุณปู่เล็ก นายเล็กวานิชอังกูรได้แสดงสำนึกในพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ โดยได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในรัฐสภาไทยที่ช่วยกำหนดนโยบายประเทศสำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยวุฒิสภาเป็นองค์กรหนึ่งในระบบรัฐสภาไทยที่ประกอบด้วยสมาชิกที่ได้รับการแต่งตั้งเพื่อให้คำปรึกษาและตรวจสอบกฎหมาย นอกจากนี้เขายังได้ถวายงานรับใช้ใต้พระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยมีส่วนร่วมในราชสำนักและกิจกรรมสังคมสงเคราะห์ต่างๆจนกระทั่งสิ้นใจด้วยโรคหัวใจวายในปีพุทธศักราช 2518 สิ่งนี้สะท้อนถึงพระราชปณิธานและพระเมตตาอันล้นเกล้าของทั้งสองพระองค์ที่ได้เปิดโอกาสและสนับสนุนความเท่าเทียมสำหรับประชาชนไทย ทุกศาสนาโดยไม่แบ่งแยกเช่นเดียวกับการส่งเสริมความเสมอภาคในสังคมที่เรายังเห็นร่องรอยจนถึงปัจจุบัน ครอบครัววานิชอังกูรจึงกราบน้อมถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดมิได้และเทิดทูนไว้เหนือเกล้าอยู่ในดวงใจตลอดกาลนิรันดร์ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างนะคะบางคนอาจมองว่าการถวายตัวรับใช้ราชสำนักแสดงถึงความจงรักภักดีที่สมควรยกย่องแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันอาจสะท้อนถึงระบบราชาธิปไตยที่ยังคงมีอิทธิพลในสังคมไทยสมัยใหม่โดยเฉพาะในเรื่องความเท่าเทียมคุณคิดอย่างไร การให้โอกาสอย่างเสมอภาคนี้ยังคงจำเป็นในประเทศไทยยุคปัจจุบันหรือไม่และนี่อาจเป็นประเด็นที่หลายคนมองข้ามบทบาทของราชวงศ์ในการส่งเสริมความเสมอภาคทางศาสนาได้จริงหรือไม่มาคุยกันในคอมเมนต์สิคะคุณเห็นด้วยหรือเห็นต่างแชร์ความคิด เด่นของคุณได้เลย